เขียนแบบใหม่ออกมาพี่แล้วก็เหมือนก๊อปแบบอะก๊อปแบบคือมันเป็นเฉพาะโครงสร้างมาก่อนแล้วก็แล้วก็มาอัดสีใส่เข้าไปอะครับพี่ใช่
อืม อื ม
มันก็
สวยงามมาก
คือขายไปเอ่อ พี่มาช้าไปหน่อยมันจะมีเอ่อตอนรามเกียรติ์อยู่พี่
โอ
ขนาดอยู่ที่สองเมตรนั่นนะพี่
้ โอ้โห
พี่ดู
นี่ภาพนี่มีการ
อันนี้สองเมตรกว่า
ครับผมสั่งจองไปแล้วนะครับเด้อ
สั่งจองไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ้วนภาพขนาดนี้ใหญ่กี่นิ้วกี่เมตรยังไงพี่เนี่ย
พอสองเมตรสิบเซนนะพี่
สองเมตรสิบเซนครับพี่น้อง
ลง ลงมาเมตรสิบครับ
โอ้
อันนี้จะเป็นเรื่องเรื่องราวเรื่องราวกับพวกป่าหิมพานต์นะพี่ คือเหมือนบ่งบอกของความอุดมสมบูรณ์นะพี่
อื
ใช่ความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ในในภูเขาอะไรพวกเนี้ยครับ
ม ครับ
แล้วก็เหมือนเราสื่อสื่อแบบความหมายของมันก็คือความอุดมสมบูรณ์นะพี่
ครับโอ้อันนี้
ครับ
ฝีมือพี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่สอบถามราคานิดนึง
ครับ อันนี้อยู่ที่ราคาที่หมื่นแปดพี่
โอ้หมื่นแปดก็ไม่แพงเนาะ
ใช่ไม่แพงครับ
เพราะว่า
ก็พอพร้อมกรอบด้วยใช่ครับพร้อมกรอบด้วยแล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวแต่ละเรื่องราวเป็นตอนพระอ่าถวายพระอ่าพระบรมสารีริกธาตุพี่ใช่
มันเป็นงานชิ้นเดียวเนาะ อืม โอ้ยเป็นยังไงพี่เขามาขนชิงลูกยามยาบเลยเนี่ย
ใช่ครับ
นั่นครับฝีมือ
โอ้ว่าธรรมดาครับ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตอนตอนหนึ่งนะพี่ ครับ
เออ
อันนี้เป็นตอนเสด็จจากดาวดึงส์ลงมาโปรดนะพี่
อื
ข้างล่างก็มันได้รูปแบบประมาณได้แค่นี้ครับ
ม ครับ
ก็คือ รูป การจัดองค์ประกอบมันได้ประมาณนี้แล้วก็คือมันไม่ได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วคือ
ครับ
ตัวละครมันก็ได้ประมาณปลายห่วงนี้ครับ
ขออนุญาตนะครับเป็นผ้าเหรอพี่เนี่ย
เป็นผ้าทองครับ
อ๋อ
ใช่อันนี้ไม่ใช่เป็นทองคำเปลวแต่มันเป็นผ้าผ้าผ้าทองแล้วก็เขียนลงบนผ้าทอง
อื ม ครับโอ้สวยงามมากนะครับ
งามเลย
มาเบิ่งละขนชิงลูกครับงานจิตรกรรมของแท้
ครับของแท้
เพราะว่าแต่ละอย่างในเนี่ยไม่มีก๊อปปี้ออกมาเนาะเป็นงานที่เขียนชิ้นต่อชิ้น
บ่มีบ่
ใช่
ฝีมือต่อฝีมือเลย
ใช่ครับ
โอ้ยสุดยอดมากเลยครับผม
อันไหนพี่
อย่างเงี้ยเยอะแยะ
อืมอันนี้จะเป็นเรื่องพวกเอ่อลายเชิงหวายพี่ ลายเชิงหวาย